สงสัยนะอ้นต้องส่งรอแป๊บนึงก่อน
เอ็มลงดูไลน์ให้พี่อ้นหน่อย
นะอ้นยิงเลยเออซัดเลย มันแขวน ตะกี้แรปเตอร์ยังติดอ่ะเพราะมันพันยกเป็นกากบาท
ปีน อ้าว
ไม่พอไม่พอถอยนิดนึง โอเค ฟอร์จูเนอร์นะครับได้ได้ได้ต่อเลยสายหน้าสายหลังเอาเลยต่อเลยนะ
นั่นเพราะว่าไม่ส่ง
พอไม่ส่งไง
หมดแรงแล้ว เดี๋ยวธรรมดามันจะ
เกียร์ธรรมดา ต้องส่งอย่างเดียวกระแทกแดกดัน ต้องวิ่งด้วยสายด้วย ตัวมันประสาทสัมผัสต้องแยกเยอะเยอะมาก
เกียร์ธรรมดาด้วย
ใช่มา ส่ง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 
เหมือนเดิม
ตอนนี้อย่าเพิ่งไปไหนไกลนะ เดี๋ยวถ้าอ่าน้าอ้นถ้ากินเหม็นเหม็นกินคัดแล้วบอกผมนะ
ไปเลยไปแล้ว
อ่าโอเคต้องส่งต่อนะพี่ส่งต่อนะ ส่งต่อนะ ส่งต่อส่งต่อเนื่อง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  ได้ได้ได้อ่ะสายซ้ายขวา สายซ้ายขวานิดนึงนิดนึง มันแยกประสาทสัมผัสเยอะไง หลังจะลงหลุม
ต้องลงไปตั้งตรงนู้น
ต้องลงไปตั้งอย่างเดียว
ต้องลงไปตรงเมื่อกี้
ตั้งลงต้องตั้งไกลเลย ล้อลอยเห็นไหมครับผู้ชม ล้อไม่แตะพื้นอ่ะตรงตรงได้เลยครับ
ได้พี่ตรงอีกตรงอีก แรงไม่พอแรงไม่พอ
เอาเอา
ไม่พอ
ไม่ได้ครับ
ต้องไปตรงนู้นนะพี่
ร้อนเพราะว่ามันแขวนสองเป็นทะแยงครับมันจะไม่พอ
ลงไปอีกพี่อีกอีกหน่อยอีกหน่อยลงไปอีกหน่อย
มันไม่มี traction เอาไปเออเออเออเอาอีกเอาอีกอย่ายก
ไปเลยพี่ไปเลย
โอ้โห ถ้าได้กินคาร์ดบอกผมนะ ถ้าไม่ได้ก็เล่นเอาให้ สะใจไปเลย ใจคนมันได้อะ มา
พร้อมยังพี่
ปีนขึ้นเนินนั้นได้ก็เก่งแล้วนะ
ต้องถอยตั้งอีกนิดนึงครับ นิดนึง มันได้ลายมันอยู่นะอีกหน่อยพี่อีกหน่อย
แล้วทิวขึ้นล็อกได้ไหม
ไปเลยไปเลย ไปเลย
เอาเลยเอาเลย มันเริ่มขุด พอล้อมันยกทะแยง มันไม่มี traction ไม่มีอะไรเกียร์ธรรมดาด้วย ถอยอีกครับเอาเลยอัดถ้าอัดต้องอัดต่อเนื่องนะถอย
อ่ะแล้วตีขวาตรงนี้เลยพี่ถ้าเป็นไปได้ เอ้ยเดี๋ยวขวา
อ่าได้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 
ขวาขวาไปเลย
ได้ได้ไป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 
ไปเลย
ไปไป เอา เอาเอา เอาจนได้ โอ้โหสุดยอด ถ้าบอกว่าให้มาลากนี่เสียชื่อเสียอ้นไม่ยอมครับ เอากำลังจะชมอยู่เลย <laughs> เอาไหมเอาไหม
ขวาไปเลยพี่
พอนะอ้นอีกหน่อยเอาตรงๆเลยโอเค โอ้โหถ้าให้มาลากเสียชื่อเสียอ้นหมด
แบงค์พร้อมยังไป ไปสวยสวย มาส่งมา
โอ้โห มาเนียนๆครับ มาเนียนๆต่อต่อต่อโอ้โหล้อ
บอกแล้วขวานิดนึง
ขวาดิ อีก
มันไม่เข้าไม่เข้าขวา
ถอยลงไปตรงนู้นเลยถอยไปตรงนู้นเลย
คุณคุณคุณแบงค์ได้นะผม
ได้แล้วได้แล้ว
เมื่อกี้เกือบแล้ว
เราไปขวามากไป
ท่าทางท้ายขบวนจะสนุกไหมเนี่ยเสียดายไม่เห็นเลย
ถอยลงไปอีกถ้าจะ
แม่ไปไปถ่ายกลุ่มพี่หมอก็ได้ ถ่ายกลุ่มพี่หมอก็ได้มันจะซ้ำกัน พ่อพ่อก็ตัดทิ้งอยู่ดี
เอาถอยถอยถอยอีกถ้าจะเข้ามาถอย
อธิการผ่านยัง ยังเลยครับ ไม่อยากมีใครมาขั้นกลางขออยู่ข้าง